เอนไซม์ผลไม้ดิบสกัดเย็นสูตรเข้มข้น อาร์ ดี Fresh Plus ของเรานะครับ สกัดเอาคุณค่าของผลไม้ดิบในลักษณะของ Ascorbic C และ อี อาร์ Citrate ซึ่งผลไม้หนึ่งร้อยกิโลนะครับ เมื่อนะครับเอามาทำจะได้คุณค่ามาเป็น อาร์ ดี Fresh Plus เพียงแค่สี่กิโลเท่านั้น กระบวนการผลิตนะครับของเราเป็นแบบสกัดเย็นนะครับภายใต้อุณหภูมิลบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาฟาเรนไฮต์หรือลบยี่สิบองศาเซลเซียสโดยกระบวนการสกัดแบบบดหรือตำแบบธรรมชาติคล้ายกระบวนการย่อยของร่างกายของคนเรานั่นเองนะครับไม่ทำให้การเปลี่ยนแปลงทางโมเลกุล แล้วเก็บไว้ในรูปแบบผงนะครับไม่มีน้ำตาลไม่เจือสีไม่แต่งกลิ่นนะครับไม่มีสารกันบูดไม่มีสเตียรอยด์นะครับไม่มีการสังเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นแล้วนำมาผ่านกระบวนการผลิตโดยใช้สารสกัดจากลำไยสุคราโรสนะครับเป็นตัวทำละลายแล้วก็บรรจุลงในขวดปิดจุกพิเศษแบบสุญญากาศแพ็คกล่องหุ้มด้วยโฟมกันความร้อนนะครับเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องปกติเย็นที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสสามารถเก็บไว้ได้หนึ่งปีแต่ถ้าเปิดขวดแล้วต้องใส่ตู้เย็นนะครับเก็บไว้ได้หนึ่งเดือนนะครับ อาร์ ดี Fresh Plus ครับมีขนาดโมเลกุลเล็กนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราได้ในรูปแบบของเหลวนะครับโดยไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยปลอดภัยสูงสุดนะครับผ่านขั้นตอนการตรวจสอบนะครับซึ่งมาตรฐานระดับโลกระดับประเทศของเราได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอย.นะครับฮาลาลมาตรฐานการผลิตสากล จี เอ็ม พี และมี เอฟ ดี เอ สามารถตรวจสอบขออย.เข้าประเทศต่างๆได้นะครับเพราะเราจดทะเบียนเป็นรูปแบบของอาหารไม่ใช่อาหารเสริมไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ต้องควบคุมการจำหน่ายโดยเภสัชกรและเราสามารถรับประทานได้ตามที่เราต้องการนะครับโดยไม่ต้องควบคุมปริมาณต่อวันได้เลยนะครับนี่คือเรื่องราวของ อาร์ ดี Fresh Plus นะครับ